ต่อไปนะครับข้อที่ห้าสิบเอ็ด จุดยอดของกราฟพาราโบลา จากสมการสองสมการนี้นะครับห่างกันกี่หน่วย เดี๋ยวเราจะมาหาจุดยอดของทั้งสองสมการนะครับโดยสมการที่หนึ่งคือ y เท่ากับ x กำลังสองลบสอง อีกสมการหนึ่งคือ y ลบ x กำลังสองเท่ากับสอง สมการนี้ง่ายมากเลยนะครับเราสามารถตอบ a h k ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ a คืออะไรครับ a คือหนึ่งนะครับไม่เขียนคือหนึ่ง ต่อไปนะครับ h คือตัวที่มายุ่งกับ x ก่อนที่จะยกกำลังสองมีไหมครับไม่มีในที่นี้เป็นศูนย์ครับ k คือตัวเลขที่มาบวกลบต่อท้ายครับเท่าไหร่ครับลบสองครับ ถ้าพี่ถามน้องว่าข้อนี้เนี่ยจุดยอดคือพิกัดใดน้องตอบพี่ว่า h ศูนย์ k ลบสองครับ แต่ตรงนี้อย่าเพิ่งตอบนะครับต้องดูให้ดีก่อน นะครับเราจะต้องย้ายให้ y อยู่โดดเดี่ยวผู้เดียวดายก่อน ลบ x กำลังสองไปทางขวาครับกลายเป็น y เท่ากับ x กำลังสองบวกสอง นะครับ a คืออะไรครับ a คือหนึ่ง h คือ ตัวที่มายุ่งกับ x มีไหมศูนย์ k คืออะไรครับ k คือสอง จุดยอดจึงอยู่ที่คู่อันดับ h คือศูนย์ k คือสอง จุดยอดอยู่ที่ศูนย์ สอง เขาถามว่าศูนย์ลบสองกับศูนย์ สองเนี่ย ห่างกันกี่หน่วย เขาถามว่าศูนย์ สองกับศูนย์ลบสองเนี่ยห่างกันกี่หน่วย กี่หน่วยครับน้อง ศูนย์ลบสองกับศูนย์ สองนี้ห่างกันกี่หน่วย สี่หน่วยถูกต้องครับเก่งมากวาดรูปประกอบหน่อย นะครับศูนย์ สองคือ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสองนะครับศูนย์ลบสองเนี่ยคือ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสอง ในขณะที่ศูนย์ สองเนี่ยคือ x เป็นศูนย์ y เป็นสอง นะครับสองจุดนี้เป็นจุดยอดของกราฟพาราโบลา สองจุดนี้ห่างกันสี่หน่วยครับลูกกบ ดีมาก คำตอบข้อนี้จึงตอบช้อยสามครับห้าสิบเอ็ดตอบช้อยสามครับ เก่งมาก โจทย์คืออะไรโจทย์คือ y เท่ากับ x กำลังสอง y เท่ากับ x กำลังสอง ลบ สี่ x บวก สี่ น้องๆครับ เขาถามว่าเป็นสมการของกราฟพาราโบลาแล้วข้อใดกล่าวถูกต้องข้อหนึ่งมีจุดต่ำสุด อยู่ที่คู่อันดับสอง ศูนย์และ x ลบเท่ากับลบสองเป็นแกนสมมาตร น้องๆครับ เรามาตัด choice กันก่อนดีกว่า ตัด choice ว่ามันมีจุดต่ำสุดหรือสูงสุดกันแน่เพราะว่าใน choice เนี่ยมีจุดต่ำสุดสอง choice และมีจุดสูงสุดสอง choice เราดูค่า a เลยครับ a คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองปรากฏว่าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเนี่ยเราไม่เขียนคือเป็นหนึ่ง แสดงว่า a เป็นหนึ่ง พอ a เป็นหนึ่งเนี่ยกราฟหงายหรือคว่ำครับ a มากกว่าศูนย์กราฟหงาย น้องๆครับพอ a มากกว่าศูนย์กราฟหงายเนี่ยจุดยอดมันจะเป็นจุดต่ำสุด เราจึงดำเนินการตัดไปแล้วได้ถึงสอง choice choice สามกับ choice สี่นี่ไม่ใช่นะ choice สามกับ choice สี่นี่ไม่ใช่ละเพราะว่าเขาพูดว่าจุดสูงสุดจุดสูงสุดนี่ไม่มีครับเป็น infinity แล้วจะตอบ choice หนึ่ง choice สองล่ะ มันต่างกันที่ไหนฮะต่างกันที่แกนสมมาตรจำได้ไหมครับแกนสมมาตรคือเส้นตรงใดเส้นตรง x เท่ากับ h จำนะครับแกนสมมาตรคือเส้นตรง x เท่ากับ h น้องจึงต้องหา h โดยใช้สูตร h เท่ากับลบ b ส่วน สอง a อ่าพร้อมครับ h เท่ากับลบของ b คือลบสี่ ส่วนด้วยสองคูณ a คือหนึ่ง ลบของลบสี่ก็คือสี่ครับ มันก็จะกลายเป็นสี่หารด้วยสอง มันก็ได้ออกมาเป็น h เท่ากับสอง แกนสมมาตรก็คือเส้นตรง x เท่ากับ h คือ x เท่ากับสอง คำตอบข้อนี้ ก็คือช้อยข้อสองนั่นเองครับ x เท่ากับสองเป็นแกนสมมาตรห้าสิบสองตอบช้อยสอง ต่อไป ห้าสิบสามนะครับ เป็นการให้สมการมาแล้วถามว่าถ้าล่างกราฟแล้วเนี่ยกราฟจะอยู่ลักษณะใดโจทย์ข้อนี้เนี่ยตัด choice ครับ หงายหรือคว่ำตัดได้สอง choice ครับ หงายหรือคว่ำตัดไปได้ถึงสอง choice แล้วครับ y เท่ากับ x กำลังสองบวกสาม ถ้าพี่ถามว่า a คืออะไรน้องตอบพี่ว่า a คือหนึ่ง h คืออะไร น้องต้องตอบพี่ว่า h คือศูนย์ครับน้อง h คือตัวที่มายุ่งกับ x ก่อนที่จะยกกำลังสองไม่มีครับ ถ้าพี่ถามน้องว่า k คืออะไรน้องตอบพี่ว่า k คือสาม ตกลงหงายหรือคว่ำเนี่ย a มากกว่าศูนย์นี่หงายหรือคว่ำหงายครับตัดกี่ choice ละ ตัดสอง choice แล้วไม่กา choice สอง choice สี่เหลือ choice หนึ่งกับ choice สาม จุดยอดต้องอยู่ที่ h k h คือศูนย์ k คือสามช้อยไหนศูนย์ สาม ระวังนะหนึ่งหรือสามครับคำตอบคือช้อยสามครับ เพราะ ศูนย์ สามเนี่ยต้องอย่างนี้ฮะ x เป็นศูนย์ y เป็นสามครับนี่ นี่ x เป็นศูนย์ y เป็นสาม ข้อให้สามตอบช้อยสามผ่าน ต่อไปข้อ 53พร้อม ข้อ 53พร้อม เตรียมตัวตอบ A H K ครับ ทำได้ ดีมากครับน้องเฟรนส์ ข้อ 53 จากสมการ y เท่ากับลบของ x บวกสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง น้องๆครับในสูตรเนี่ยมันเป็นลบ h แต่ว่าในโจทย์มันเป็นบวกสี่จำได้ไหมครับถ้าเกิดมันเป็นบวกเนี่ยนะครับน้องก็ต้องตอบว่า h เป็นลบนะครับเพราะว่า x บวกสี่จริงๆก็คือ x ลบด้วยลบสี่นะครับ เนี่ยครับน้องๆครับ เนี่ยครับน้องๆครับ x บวกสี่ก็คือ x ลบด้วยลบสี่ แสดงว่าเอาใหม่นะครับถ้าพี่ถามมาว่า a คืออะไรน้องก็ต้องตอบพี่ว่า a คือลบหนึ่ง ถ้าพี่ถามน้องว่า h คืออะไรน้องตอบพี่ว่า h คือลบสี่ครับ ถ้าพี่ถามน้องว่า k คืออะไรไม่มีครับ คือศูนย์ นะครับ ด้านหน้าสัมประสิทธิ์ด้านหน้า x กำลังสองไม่มีคือหนึ่งนะแต่ถ้า x ไม่มีคือศูนย์นะถ้า k ไม่มีคือศูนย์นะ r อย่าสับสนนะ ไม่เขียนคือหนึ่ง x กำลังสองนะอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้หงายหรือคว่ำห้าสี่หงายครับ โทษทีครับคว่ำเพราะ a เป็นลบ พี่ผิดเองนี่ a เป็นลบหนึ่งไม่ใช่หนึ่งโทษที a เป็นลบหนึ่งหลัง ตกลงหงายหรือคว่ำครับคว่ำครับตัดไปแล้วกี่ช้อยครับหนึ่งกับสองตัดไปแล้วครับเหลือสามกับสี่ครับ จุดยอดอยู่ที่ h ลบสี่ k ศูนย์ h k h k คำตอบข้อนี้จึงตอบช้อยสามครับเป็นกราฟคว่ำที่จุดยอดอยู่ที่คู่อันดับ x ลบสี่ y ศูนย์โอ้โอ ช้อยสาม ต่อไปข้อ 53 สู้ๆนะครับ ห้าสิบห้า โกโก้พร้อม ข้อนี้สิ่งที่โกโก้ควรระวังก็คือ เห็นไหมด้านซ้ายยังไม่ได้เหลือ y ตัวเดียวใช่ไหมครับโก้ y ลบห้าเนาะ เท่ากับ x ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองเนาะ ย้ายลบห้าไปทางขวา มันก็จะกลายเป็น y เท่ากับ x ลบสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง และบวกห้า เตรียมตัวตอบ A H K ครับเด็กเยาวสอง A คือ A คือหนึ่ง H คือ สาม K คือ ห้า หงายหรือคว่ำ A มากกว่าศูนย์หงายหรือคว่ำครับหงายครับตัดไปแล้วกี่ช้อย ตัดไปแล้วอีกสองช้อยครับ คือช้อยหนึ่งกับช้อยสองเหลือช้อยสามกับช้อยสี่ครับ จุดยอดอยู่ที่ H สาม K ห้าคำตอบข้อนี้จึงกากบาท ช้อยสี่ครับ ดีมากครับโจอี้ ต่อไปครับข้อห้าสิบหก เป็นการใช้สูตรครับนี่อยู่ในรูป a x กำลังสองบวก x บวก c ตอบ h กับ k ยังไม่ได้ใช้สูตรเลยครับชาวลานไซ ข้อห้าสิบหก เก่งมากครับชาวลานไซ น้องแว่นขาวของเรา x กำลังสองลบ สิบ x บวกสิบแปด มันอยู่ในรูป ax กำลังสองบวก x บวก c ฮะต้องใช้สูตรฮะ สิ่งที่เราจะตอบได้คือหงายครับตอนแรกเนี่ย a เป็นหนึ่งกราฟหงายแต่ h k ยังไม่รู้กราฟหงายเหลือแค่สองช้อยคือหนึ่งกับสี่ใช้สูตรครับเด็กมหาวชิราวุธ h เท่ากับลบ b ส่วน สอง a กลายเป็น h เท่ากับลบของลบสิบส่วนด้วยสองคูณ a คือหนึ่ง ลบสิบหารด้วยอะไรนี้ ลบสิบหารด้วยอะไรนี้ ลบสิบหารด้วยสองได้อะไรนี้ ได้อะไรนี้ เก่งมากได้ลบของลบห้าใช่ไหม h คืออะไร h คือห้า พอได้ h คือห้าแล้วหา k หา k เร็ว k ก็คือ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ กลายเป็นสี่คูณ a ก็คือหนึ่งคูณ c ก็คือสิบแปด ลบ b กำลังสอง ส่วนด้วยสี่คูณ a คือสี่คูณหนึ่ง เอาไปแค่นี้ก่อน โอเคนะครับ คณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับเราก็จะสอบ ความคล้าย กับระบบสมการเชิงเส้น นะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าทบทวนอีกทีนึง นะคณิตศาสตร์เพิ่มเติมก็สมการกำลังสองกับพาราโบลา นะครับ สิบแปดคูณสี่ได้เลยครับเจ็ดสิบสอง โรงเรียนที่เป็นห่วงที่สุดได้แก่หาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์ตูนกัญญาใฝ่ศึกษาและพัฒนาจิตใจ นะครับน่าเป็นห่วงที่สุดเพราะสอบเร็วมาก จุดยอดก็จะเป็นคู่อันดับ เอช ห้า เค ลบเจ็ด เก่งมากครับคำตอบข้อนี้คือช้อยหนึ่งครับ